อ้าวกลับสวัสดีกับสวีดัสครับผมโอ้ยเนาะเนาะเนาะมันแดดฮ้อนคักคักโพดคักแน่คักโพดโพดโพดครับเนาะนี่ครับผมแดดฮ้อนๆแบบนี้ผมจะกินไข่มดแดงนี่นะแล้วมาแย่ไข่หำโอ้บ่แม่นโอ้ยไข่มดแดงครับผมนี่แซ่บๆจังไรนะเจ้านี่เนาะนี่ครับผมนี่ครับพิกัดสวนตาสมครับผมเนาะนี่ล่ะเฮียนนายไอ้สวนนายช่างใหญ่ครับผมเพิ่นว่าสิมาปลูกเฮียนบ่อยู่นี่ที่เสียดหยังบ่เสียดรีสอร์ทรีหีโอ้ยเนาะนี่แหละครับผมมันบ่ได้แก่มันบ่ลื่นมันเลยครับอ่ะ โอ้ยนั่นเนาะนี่แหละครับมันท่านได้แก่ครับมีเนาะขัดแก่จักหน่อยนี่เออเรือนปื๊ดเรือนปื๊ดครับผมนี่ครับผมจะมาทำท่าสาธิตวิธีการแหย่ไข่มดแดงครับผม <laughs> นี่ครับมาลุ้นมาลุ้นมาลุ้นมาล้อมครับผมเด้อผมว่าสนใจ มาสิ ก้อยกินเที่ยงเนาะแซ่บๆจะค่ำมันเที่ยงมันใบหรอกครับนี่เนาะอ๋อนั่นนั่นเนาะ นี่ครับมาลุ้นมาชมมาเชียร์ครับผม นั่นนั่นเป็นไงครับมาเบิ้งครับโอ้ นี่ครับผม อุปกรณ์พิเศษ สั่งตรงมาจากสวิตเซอร์แลนด์ครับผมนี่ครับผมคูครับกับสมวครับผม <laughs> ดัดแปลงครับผมอ่ะมาลุ้นครับผมโอ้แต่งตัวบสุภาพที่ว่ากันนะครับน้ำมันนี่เนาะ ชิวๆครับชิวๆนะครับเนาะมาลองเบิ่งครับผม แน่เวลาผมนั่งห้ามจอบเบิ่งหำนะครับ <laughs> จังไรไม่เจ้านี่ครับผมเห็นป่ะครับเห็นป่ะนี่ นี่ครับนี่สองรังเริ่มครับผมเดี๋ยวผมจะจัดการพังครับเพื่อนเบิ่งนะครับเด้อ มันสิได้แก่บ่เนาะครับเนาะสิพ่อขาดเนี่ยแก่บ่เนาะนี่เนาะ มาดูครับผมมาดู นี่ครับผมทำทานเนี่ยไข่มดแดงนะครับเนาะ นี่ครับผมโอ้มันทางเก่ากันเนาะ เอาบ่เก่ากับสิได้แง่ครับผมเนาะโอ้ย นะครับเบิ้งนะครับเบิ้งได้บาทเท่านี้ โอ้อันนี้ห้างปลอมครับโอ้ห้างปลอมกว่าพี่บาทเท่านี้โอ้ น้ำตาจะไหลครับผมอ่ะ นี่ครับห้างต่อไปเนาะ โอ้โอ้แต่มีแต่เด็กแก่ครับแต่เด็กแก่อยู่นี่ เนี่ยผม นี่ขูดจากตัวเนาะ นี่ครับผมปกติเส้นเร็วหาตันผู้เงี้ยครับบุรีผมร้องเงี้ยมากันเนาะ โอ้ไม่นั่นนั่นว่าตลอดว่าตลอดว่าตลอดเป็นได้ครับเจ้าว่าเจ้าว่า โอ้แต่งตัวเป็นสุภาพที่ว่ากันนะครับเนาะโอ้ โอ้บดแดงตัวแม่ครับบดแดงตัวแม่ สังเกตยังไงได้ครับบดแดงตัวแม่ครับโอ้ บดแดงตัวแม่สิกัดศอกข้อกับหูนะครับใบหูด้วยตัวแม่เนาะ แดงที่สามสีผมบดแดงกับเทยสิมากัดแถวบางดากครับกับแถวอันนั้นแหละครับ ตัวบดแดงตัวผู้นะครับสิมากัดแถวตรีนครับผมโอ้นี่ตัวผู้แล้ว เอาหันตัวแม่สองตัวครับกัดศอกข้อผม โอ้ บดแดงนี่ก็จังไรนะครับเนาะ โอ้ เด็กแก่ด้วยครับเด็กแก่อยู่เด็กแก่อยู่ นี่ครับโอ้ โอ้ยเนาะนี่กับทองพอสองแม่เลยครับเจียวสามแม่ให้มดแดงครับผม กินสวยเออกินสวยประมาณนี้ละต้องงานกับแม่โหลดนะ นี่ครับ วิธีการทำทางนี้ให้มดแดงนะครับ แต่เด็กแก่เพิ่นเนาะบาดท่านี่ อันนี้เป็นฮังปลอมนะครับฮังปลอมเนาะ เดี๋ยวสิหลุดผู้เดียวโอ้นั่น ว้าเด็กแก่โอ้คือเป็นไข่ๆเอามา นี่ครับผมมันคือเป็นไข่แบบสีบ่นี่ ไข่มาพะนะ มาตัวสั่นมาไข่มาพะนะมันจากซิมบ่ นี่ครับผมมันคือเป็นไข่แบบสีบ่นี่ นี่ครับผมเนี่ย เขาเรียกว่าไข่ยังบ่เป็นไข่ผ่าไข่ยังบุไข่เล็กน้อยไหมเอาโอเคเก็บครับผม อยากโชว์ครับอยากอ้างอยากอ้าง อยากอ้างครับผมอยากอ้าง นี่ครับผม เด็กแก่แค่บาทเด็กไข่เด็กแก่ครับนี่ นั่นโอ้ย มันก็เป็นไข่แบบสีครับบาทนี่ ต้องเป็นไข่ปราดเนี่ยไข่ยังบุ ครับนี่เนาะ อันนี้เป็นห้างยังเอาต่อเดี๋ยวนี้ เอาสิดูว่าผมว่าผมตัดดีกว่าเนาะ ใครตัดยิงนำมาโอ้ ไปหากินหัวเลย จะกินผมเลย นั่นว่าตอนลืมอยู่แล้วโอ้ยนี่แหละครับเฒ่าแล้วเป็นสิละครับเนาะที่เหนือเขาว่าเฒ่าแต่แขวแอลยังดีครับผมโอเคแอลผมว่าเคยสายพานลงสีครับนั่นแหละชุบชับชุบชับที่จากแอลกับดินเขาคือกันละ โอ้ยเดี๋ยวก่อนเนาะ โอเคผมตัดกาต่อไปครับนี่ โอ้มันจะได้แก่ครับนี่ นี่ครับผม บังได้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 ตรงไหน บังเบิ่งเบิ่งเบิ่งตั้งใจเบิ่งเอา แต่ไม่เห็นหน้าคนที่มาถือว่าโอ้ยใจสิขาดเด้ โอ้ โอ้ครับเต็มเต็มครับเต็มเต็มเต็มเกือบเข้าเต็มเกือบ ตัวแม่อีกแล้วตัวแม่อีกแล้วครับกัดซอกคอผมนี่ มองพ่อ นี่ครับโอ้ยอยากโชว์เลย ห่างเอ้ย เดี๋ยวครับเดี๋ยว หัวใจตัวแม่ไรพวด เดี๋ยวครับฟังมาว่าขออนุญาตบังครับนี่ครับต่อไปครับนั่นแหละจ้าเอ๋ นี่ครับผมมาติดเป็นห้างนี้ครับนี่ ห้างนี้โอ้บัวจะเกี่ยวด้วยครับนี่ นี่ครับผมก่อนโอ้นั่นบักมองล้นเมฆบุบดาผมบอก ครับผมแต่คำถามผมครับ ต่อไป นี่ครับห้างต่อไปโอ้ห้างนี้ก็จะมีหลายครับนี่ โอ้คือครับคือเด็กแก่อยู่นี่ นั่น เร็วหาตันก็ว่าเร็วแต่เขาไปเจอเอเป็นไงครับนี่ โอ้ ไม่ต้องอุปกรณ์พิเศษครับคู่ไอ้นั่นเนี่ยไข่บดแดงชีวิตไม่ใช่คุกครับสมบัติครับผม โอ้ โอ้ ไม่ได้แก่ครับวันนี้ได้แก่แค่หลับไปสู้นี่ โอ้ ใครยังเป็นแบบเดียว เดี๋ยวสิเบิ่งน้ำกันครับมันจะเป็นใครยัง เป็นใครเด็กหน่อยใช่ไหมอ่ะ เดี๋ยวครับเดี๋ยวเอาอีก นี่ครับฮังหนึ่งเนาะ ขอเก็บรอจังหน่อยครับเป็นเอกลักษณ์ผมเนาะ นี่ครับเอาหมองนี้เนาะ นี่ครับฮังอยู่นี่ ห่างเอ้ยเดี๋ยวนะเห็นแก่ว่าเอาแล้วครับเนาะเดี๋ยวผมแยกให้มัน โอ้ฮังนี่นะ ฮังปลอมบ่นี่ โอ้ฮังปลอมฮังปลอม โอ้ฮังปลอมฮังปลอมบ่คือบ่คือ เดี๋ยวครับเดี๋ยวมันมีหลายฮังผมเห็นหลายฮังกูดิ มดแดงฮังปลอมจะมีบ่นี่ไหม เห็นบ่ โอ้โหดูสูงดูปลายจำดอยเลยปลายจำดอยครับ โอ้โหนี่ตะไลครับวะ โอ้หางเอ้ย โอ้เปลี่ยนแผนครับเปลี่ยนแผน เอาแน่เงี้ยมันสูงกว่า โอ้ยให้นะ นั่นละ โอ้ฮังปลอมอยู่แล้วห้างโอ้ เฮ้ยเนาะ โอ้นี่ครับฮังเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วต้องฮังหมดฮังหมดยังไงก็มูลว่าใครอะไรก็มูลละเดี๋ยวผมเทสดูตัวกัน โอ้ โอ้ โอ้ฮังเลย เดี๋ยวผมหาเนี่ยมาง่อยดีกว่า โอเคหาเนี่ยมาง่อยดีกว่า ถามแป๊บนึงครับผม แถมแทมนี่ครับผม <laughs> เก้าอี้พระเอกอเนกประสงค์ครับผมจัดก็บัดนี้ ข้างนี้เตรียมใจผมว่าง เดี๋ยวใจเย็นครับใจเย็นใจเย็น รังต่อไปครับผม นี่ทำทานโต๊ะอยู่ป่ะครับเป็นตะมวนป่ะ โอ้ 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 เออ โอ้ เห็นกระทั่ง แล้วพอดิก่อยอยู่เด้อโอ้ โอ้ โอ้ โอ้บ่ใจตัวเมียกันไรครับนี่ ไอ้บ่บุ โอ้ยที่ว่า โอ้ การหัวคนบัดนี้ เดี๋ยวผมยังหาเจอนะครับใจเย็นนะใจเย็นนะ ไม่แค่หรอกไม่แค่ มีคนมาแย่ก่อนหรือผมเดี๋ยวนะ โอ้ รู้สึกว่าต้นนี้สิเบิดแล้วเข้าไปต้นต่อไปครับผมโอ้นี่เห็นแล้วครับนี่ครับผม นี่ขายอยู่นี่แหละผู้สาวสักหน่อยผมวิ่งแย่ข้างนอกเด้อ นี่ครับผมโอ้พอได้แก่อยู่นี่ แต่ว่าได้ก่อยเอาใส่แกงมากันแล้วกันเนาะ จ้าเอ๋ ถามแป๊บเดียวครับผม ให้หลักให้หนึ่งไว้ ถ้ามันเห็นอยู่นะ นี่ผมว่ามันเห็นทั้งหนึ่งอยู่นี่อยู่เดียว พอเราตั้งได้นี่ ตรงนี้มันก็เห็นเงิน จังบ่ของหาบ่พอจ่อยบาทที่นี่ ไปละ โอ้นี่เห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้ตาที่มันได้ครับทีเนี้ยไปสู้เบิ้งบาทท่าเนี่ย ไอ้ยังวะ โอ้ โอ้ นั่นล่ะ จังบ่ของ โอ้ ได้อยู่ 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 นี่แหละเขาว่าหากินเลาะบ้านเขาอยู่แล้วเนาะ คือเบิดไว้ซั่นล่ะ เริ่มทำแทรมนี่ครับผม ด้วยความว่าอยากอ้างครับผม โอ้ นี่ครับผม อ๋อ แต่งตัวบ่สุภาพอย่าว่ากันนะครับเนาะเนี่ย นี่ครับผม โอ้ย โพดโพนั่นๆๆ เห็นบ่ เบ้ย จังบ่ของครับ เบ้ย เป็นไดเก่งบ่มุเจ้าว่า โอ้ พอดีแก่นะครับเนาะ แป๊บเดียวเขาใหญ่จังไรกัน <laughs> จะได้เจอกันกันแถว โอ้ ลืม โอ้ย ลืมข่าว ผมลืมข่าว โอ้ย เนาะ ผมลืม ผมถ่ายวิดีโออยู่ โอ้ย คิดถึงแป๊บเดียวครับผม ผมลืมครับ ผมถ่ายวิดีโออยู่นะ ใจบ่ขาดแล้วนะ โอเคผม รอต่อไปครับผม รอคราวเดียวผม หาเจ้าหน้าก่อน โอ้ เมื่อยแล้ว โอเคครับผม เอาส่ำนี้ก่อนเนาะ ผมเมื่อยแล้ว บ่มีแฮงหรอกครับ โอเคครับผม สวัสดีผีเลียหัวครับผม โอ้ย เลียหัวอีกแล้ว โอเคครับผม โอ้ย เดี๋ยวผม มันต้อง ผมลืมไปครับ ผมลืมไป มันต้องมาดูผลงานครับผม มาดูมาชมมาเชียร์กันก่อนครับผม โอ้ พระเจ้าว่าข่อยเป็นตากินบ่ผู้สาว เอ้ย เป็นตากินเลยเนาะ มาดูดีๆนะครับ เบิ่งดีๆ ต้องเบิ่งดีๆ <laughs> โอเคครับ มาเบิ่งผลงานมันจักหน่อยกันนะ บาดนี้ โอ้ย นะครับ โอ้ โพดโพครับผม นี่ล่ะ เนี่ยเล่นๆนะครับ บ่เห็นหยังอยู่เด้นี่ เนี่ยเล่นๆครับผม โอ้ นี่ครับผม โอ้ย ก็พอได้แก้อยู่ครับเนาะ คันสิว่าก้อยบ่ได้ก็ใส่ต้มปลานะครับ <laughs> โอ้ย อยากหัวเราะเป็นภาษาญี่ปุ่นครับผม คิมุกิ คิมุกิครับผม <laughs> โอเคครับผม สวัสดีผีเลียหัวครับผม